ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ 35 บาทขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม Pro Evolution Soccer นะครับ ปี 2014 กันนะ เกมในเวอร์ชัน PPSSPP นะครับผมนะ เกมสุดท้ายนะที่ลงให้กับเครื่องนี้นะครับผมนะ มาวันนี้ครับขออนุญาตที่จะเอาแมตช์ที่ต้องบอกว่าแมตช์ตัดสินแชมป์นะ ถือว่าไม่รู้ว่าจะได้แชมป์จริงหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันนะครับผมนะ ลิเวอร์พูลครับนะ เปิดแอนฟิลด์ฮะต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับศึกวันตรุษจีนนะหงส์ปะทะไก่นะ นะครับผมนะ ก็ลิเวอร์พูลนี่ตอนนี้นี่เรียกว่าเหลืออีกหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับผมนะจาก 5 นัดนะ การันตีสู่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะสมัยที่ 2 ถ้านับว่าเป็นพรีเมียร์ลีกนี่ก็คือสมัยที่ 2 นะ แต่ถ้านับแชมป์รวมสูงสุดนะ ในลีกสมาคมในลีกอังกฤษนะฮะก็จะเป็นสมัยที่ 20 นะ ร่วมกันกับในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันครับว่าจะได้ฉลองชัยฉลองแชมป์กันใน นะคืนนี้หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันนะครับผมนะ ในเกมนี้จะเป็นเวอร์ชั่นปี 2014 นะฮะ ก็ 10 กว่าปีไปแล้วนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันนะครับผมนะว่าในเกมนี้จะ prediction ยังไง รู้สึกว่าคลิปที่แล้วนี่คือเราเอาแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ไปนะ แล้วก็เสมอกันจริงๆด้วยนะ 0-0 นะครับผมนะ แต่ก็ไม่แน่ครับผมนะ คืนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะศึกระหว่างนะ หงแดงปะทะไก่เดือยทองนะ ลิเวอร์พูลครับบุกจากซ้ายไปขวาตามจอภาพนะครับ ใส่ชุดสีแดงเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหเล่นอะไรกันเมื่อสักครู่นี้อเดบายอเกือบตัดบอลได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังก่อนนะกองหลังยังดีฮะสกัดกันได้ดีอยู่ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็เริ่มมาแล้วครับนะ แดนนี่โรสไหลมาให้นาเซอร์ชาร์ลี่ แล้วเป็นเดมเบเล่ไหลมาให้ชาร์ลี่ครั้งหนึ่งเปิดมาแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วโอ้โห ดันไหลไปออกขวาไปครับเมื่อกี้นี่คือก็เลยล้ำหน้าไปนะ ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมมาด้วยความที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วง นะต้นแรกเนี่ยนะช่วง10 นาทีแรกนะครับผมนะ เป็นสเปอร์ที่เริ่มต่อเกมได้ดีกว่าและ ความกดดันของเกมนี้นะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลก็อย่างที่บอกไปก็คือว่านะคือถ้าอยากจะฉลองแชมป์ในบ้านจริงๆ นี่คือก็ เอาแค่เสมอก็เสมอก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะชนะก็ดีหน่อย ส่วนสเปอร์นี่ก็เรียกว่าตอนนี้นี่อยู่โซนแบบ ถึงแม้ว่าโซนตกชั้นนี่ก็เรียกว่าจะ การันตีแล้ว2ทีมนะอีกทีมหนึ่งก็น่าจะเป็นอิปสวิชนะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่แหละอิปสวิชนะครับผมนะ ก็แต่ว่าแต้มนี่ก็คือถือว่าเยอะนะห่างกันเยอะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันสเปอร์นี้ต้องการแต้มในส่วนของที่แบบว่าลุ้นพื้นที่อันดับดีๆหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าอย่าง ถ้าอยากจะไป เล่นสโมสรยุโรปนี่ก็คือนะ ก็คือต้องชนะยูโรปาลีกนะเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะฮะเพื่อที่จะได้ไปส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแหละนะครับสำหรับสเปอร์นะ อยากจะให้อันดับดีๆแหละนะเพราะว่าตอนนี้นี่คือเอาตรงๆนี่จะมีแค่แมนยูกับสเปอร์นะ2ทีมที่อันดับตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะถ้านับว่าเป็น Big Six เลยนะ Big Six ในช่วง นะ 2-3 ปีหลังนี่ก็เรียกว่าแมนยูสเปอร์นี่ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าเนี่ยแหละฮะ2ทีมนี้ถือว่าฟอร์มปีนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่โจอันเลนครับจะ เลี้ยงมาก็ติดบล็อกกองหลังนะ20 นาทีผ่านครับเป็นลิเวอร์พูลนะที่ยังเสมอกับสเปอร์อยู่ 0-0แต่จ่ายจังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่สเตอร์ลิงตอนนี้นี่ไปอยู่เชลซีนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะเชลซีหรืออาร์เซนอลวะน่าจะไปอยู่อาร์เซนอลนะ นักเตะที่โอ้โห เรียกว่าวาสนาดีซะเหลือเกินนะอยู่แต่ทีมที่ ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ เชลซีก็ไปอยู่นะครับแล้วก็ไปอยู่กับในส่วนของอาร์เซนอลนะณตอนนี้นะสำหรับลาฮิมสเตอร์ลิงนะ แล้วยิงจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับออกหลังไปนะ เป็นน่าจะเป็นมูซ่าเดเมเล่นะเนี่ยนะ ได้ยิงจังหวะนี้ครับผมนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะสำหรับ โอกาสยิงครั้งแรกครับในเกมนี้นะโอ้โหผ่านมาจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว มีโยเล่ครับเปิดยาวมา ก็ใครที่แบบว่าช่วงนี้นี่ก็เรียกว่านะ ก็รอดูกันครับนะถ้าคืนนี้นะครับผมนะลิเวอร์พูลอ๋อแล้วโอ้โหจังหวะนี้เดมเบเล่อีกแล้ว โอ้ยิงข้ามคานไปเยอะเลยครับผมนะเมื่อกี้ ประตูสาโล่งแล้วนะตะกี้นะฮะแต่ว่ายังก่อน เดมเบเล่บอกเดี๋ยวเกมมันจบง่ายไปนะ แล้วแกเรตเบลโอ้โหนี่ตัวอันตรายแต่ว่าเอาโปรเบลวิ่งเลยไปหน่อยฮะออกหลังไปเลย แต่อย่างที่บอกไปนะความกดดันอาจจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแหละเพราะว่าแต้มเดียวนี่คือถ้า เสมอก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่ถ้าชนะเลยก็ดีนะ แล้วถ้าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ ถ้าเป็นอารมณ์ที่ต้องแบบว่า คือความกดดันของลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่ เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับผมนะเมื่อกี้เซนซยองครับได้โหม่งข้ามคานไป เฮ้ยเท่ากับว่าสเปอร์นี่โอกาสยิงเยอะแล้วนะลิเวอร์พูลนี่แทบจะบอลยังไม่ถึงหน้ากรอบเขตโทษสเปอร์เลยด้วยซ้ำนะเนี่ย เดมเบเล่ โดนตัดบอลได้ครับผมนะกองเอาแล้วจ่ายจังหวะนี้เกือบไป น่าจะแอบลนในช่วงแรกๆแหละสำหรับลิเวอร์พูลนะแล้วไหลมาจังหวะนี้ก็ไม่ตรงครับ แต่ว่าตัดบอลมาได้อยู่จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ไม่ถึงครับ เจอราดไหลมาเฮนเดอร์สัน ปัจจุบันตอนนี้ไปอยู่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแล้วนะสำหรับอดีตกัปตันลิเวอร์พูลที่เคย ถือแชมป์ในส่วนของทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะแล้วก็ในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะสมัยที่19สมัยล่าสุดนะ สัก5ปีที่แล้วนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะมาโจวันเลนครับ ไหลมาให้สเตอร์ลิงซาเตอร์ลิงแหลกแหวกแหวก2แล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงเอ้า ติดแบรดฟีเดล ใช่ไหมน่าจะแบรดฟีเดลนะครับผมนะ ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มครับของลิเวอร์พูล สเตอร์ลิงเปิดมาแล้วซัวเรสโหม่งไม่ตรงกรอบครับ โหม่งกดเยอะไปหน่อยฮะหลุยส์ซัวเรส บอลไม่ตรงกรอบฮะออกไปเยอะเลยอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้เหมือนทดเจ็บ2นาทีครับสำหรับลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครึ่งแรกอาจจะเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ นี่ความยากระดับ professional นะเนี่ยก็คือยังไม่ถึงขั้น World Class นะ แต่ว่า ให้ความยากระดับ World Class นี่บางทีบอทมันก็ไม่ยิงกันอยู่ดีนะ โอ้โห มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับตัดบอลได้แล้วก็น่าจะจบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์นี้เลย เป็นลิเวอร์พูลครับที่เสมอกับสเปอร์ไป0-0นะครับ ในเกมที่สเปอร์ดูดีกว่านะดูดีกว่าเยอะครับผมนะ คือมีโอกาสยิงได้เยอะกว่านะแถมลิเวอร์พูล มีช่วงที่ผิดพลาดไปนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นโอกาสยิงครับของมุสซาเดมเบเล่แต่ว่าไม่ตรงกรอบนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแกเรตเบลครับนะได้ทะลุมาครับแล้วก็เปิดมา เปิดมาจังหวะนี้เดมเป็นเซสยองนะที่ได้โมงนะครับผมนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบเนาะ มีจังหวะอะไรอีกไหมเนี่ย ก็น่าจะเป็นอันนี้ฮะสเตอร์ลิงครับนะแหวก2แหวกจนเข้ากรอบเขตโทษแล้วได้ยิงจังหวะนี้แบรดฟีเดลต้องปัดทิ้งไว้ก่อนครับ หมดแล้วจังหวะ ครึ่งแรกเรามีแค่นี้จริงๆนะเนี่ยนะฮะ โอกาสยิงครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน2ครับสเปอร์3นะเป็นลิเวอร์พูลที่ตรงกรอบ1ครั้งส่วนสเปอร์ไม่มีการตรงกรอบเลยนะครับผมนะมีการเตะฟรีคิกครับของลิเวอร์พูล1ครั้งนะจากล้ำหน้านะครับผมนะแล้วก็มีฟาวล์1ครั้งด้วย นะครับสำหรับในส่วนของสเปอร์นะเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่41ครับเจ้าบ้านต่อ59นะสเปอร์นะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อครับพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาอยู่กันในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับผมนะสเปอร์ครับนะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับทีมเยือนนะเสื้อขาวกางเกงน้ำเงินครับ ส่วนลิเวอร์พูลเจ้าบ้านในเกมนี้จะเป็นชุดแดงล้วนนะ มาครึ่งหลังครับจะมีประตูให้เราได้ดูกันสักลูกหนึ่งไหม คลิปก่อนหน้าที่เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นี้ก็ไม่มีประตูให้เราได้ดูนะครับผมนะ แต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันครับทีมนะศึกตรุษจีนนะ ศึกสัตว์ปีกนะฮะลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้รอดูกันได้สเตอร์ลิง ไหลเรียกว่าเลี้ยงยาวไปหน่อยครับ ออกหลังไปเลยสเปอร์ได้เปิดเตะ จุดพลุขึ้นมาครับผมนะจากทางด้านของแบรดฟีเดล แล้วค่อยๆต่อลำเลียงมาเซเซยองจังหวะนี้ไม่ได้ครับเสียบสกัดได้ดีสำหรับลิเวอร์พูล แล้วเอาจะสกัดไปได้แต่ว่าบอลยังอยู่ครับฟิลิเป้คูตินโย แต่ว่าไม่ฟาวครับกรรมการเห็นว่านะไหลชนไหลจ้าไม่ได้เสียบสกัดนะครับผมนะ มาเดมเบเล่แล้วโอ้โหจังหวะนี้ต้องสกัดออก ข้างไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มของสเปอร์ แกเรตเบลโอ้โหแหวก2แต่ว่า โอ้โดนสไลด์ฮะต้องคืนหลังไปก่อนแล้วเตะทิ้งไปครับสำหรับลิเวอร์พูล ลูกทุ่มของสเปอร์อีกครั้งหนึ่งครับผมนะ ก็รู้สึกว่าจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกแล้วยูโรปาแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งสเปอร์นี้เหมือนจะ เข้าสู่รอบรองนะครับผมนะ แต่อยู่คนละสายกับแมนยูนะฮะ ก็คือลุ้นกันว่ากลางสัปดาห์หน้านี้สเปอร์นะครับ รู้สึกว่าสเปอร์น่าจะเจอของแข็งอยู่เหมือนกัน นะครับ ลืมหาข้อมูลขออภัยด้วยละกัน แต่ว่าสเปอร์นี้ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าจะ rotation ในแมตช์นี้หรือเปล่าเพื่อที่จะไปเอาในส่วนของ นะยูโรปาลีกนะ ทางลัดสุดท้ายครับในการเข้าสู่นะการไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะ เพราะปีนี้นี่คือเอาเข้าจริงๆนี่ฟอร์มในลีกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะ คือจะพอๆกันกับแมนยูเลย แมนยูนี่ก็คือแต้มบนตารางนี่ยังจะดูดีกว่าสเปอร์นิดหน่อยแค่นั้นเองนะสำหรับแมนยูนะครับผมนะสเปอร์ปีนี้อาจจะดูแย่ไปหน่อยนะ เสีย นักเตะหลายๆคนไปนะครับผมนะ แล้วเอาเฮ้ยเปิดมาแล้วโหม่งเอาไม่ถึงโหม่งผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับ เมื่อสักครู่นี้แล้วลิเวอร์พูลจะได้สวนหรือเปล่า จะได้สวนไหมโจอันเลนไหลมาเอาไหลไปไหนสเปอร์ถึงกับต้องสวนกลับแล้วแต่ว่าบอลอยู่ที่อเดบายอ ไหลมาแกเรตเบลแต่ว่าโดนฉกไว้ได้ แล้วเอาไหลเล่นกันหน้ากรอบเขตโทษลิเวอร์พูล กล้าดีซะเหลือเกินนะ มาฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับ ติดไมเคิลดอสัน ไหลมาแต่ว่าลิเวอร์พูลเก็บจังหวะได้ จะสวนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยฟิลิปเป้คูตินโญ่ฮะ อดีตนักเตะ100 ล้านมายังไงจังหวะนี้ แล้วโอ้โหโดนตัดบอลครับสเปอร์ เน้นกันอยู่ที่กลางสนามฮะแล้วก็ทำบอลออกข้างไป อารอนเลนนอนครับลงมาแทนนาเซอร์ชาร์ลีเลยโอ้โหต้องเปลี่ยนตัวคนแรกฮะสำหรับในส่วนของสเปอร์ แล้วมีการเปลี่ยนตัวอีกไหมไม่มีนะ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับหลุยส์ซัวเรส ต้องมาเอาบอลสเตอร์ลิงเอาแล้วยังไงจังหวะนี้มีใครปะเปิดมาแล้วโหม่งไม่ถึงครับ สกัดไปได้อยู่แต่ว่าจังหวะ2ครับเจอราร์ด จะตะบันเปล่าเจอราร์ดยังไงเจอราร์ดยิงครับแต่ว่าติดบล็อก แล้วเอาแล้วเก็บโอ้โหเกือบไป น่าจะเป็นคูตินโญ่นะเมื่อสักครู่นี้ครับได้ยิงนะแต่ว่า โอ้โหเรียกว่าบอลยังติดนะซอกแขนของแบดฟีเดลครับทำให้ไหลกลิ้งช้าๆแล้วก็ไปเอามาได้ แล้วสเปอร์สวนเลยจังหวะนี้แกเรตเบลเปิดมาแล้วโอ้ยไม่ถึงต้องเตะทิ้งไปก่อนครับสำหรับลิเวอร์พูล ข้างหน้าไม่มีใครเลยซัวเรสบอก นะเตะมานี่คือไม่มีใครจริงๆครับ มาสเปอร์จะได้สวนดอก นี้หรือเปล่าแกเรตเบลแต่ว่าบอลติด ขามาตินเคลลี่ครับออกข้างไป มาแล้วยังไงจังหวะนี้ลอเรนนอนเปิดมาแต่ว่ามงครับเป็นเกรนจอห์นสันมงอีกทีนึงเข้ามือทางด้านของซีมงมิโยเล่ โยนยาวไปจังหวะนี้ลิเวอร์พูลจะได้เพลย์สุดท้ายในเกมนี้ครับสวนเอาแต่ว่าเตะ โอ้โห ไอเดียดีครับแต่ว่าเรียกว่าแรงไปหน่อย บอลไม่ถึงนะ มาแล้วอ้าวเฮ้ยเอาจ่ายอย่างนี้ซัวเรสยังไงแล้วยิงเลยลูกนี้ติด โอ้โหติดปลายมือของแบรดฟีเดลครับ โอ้ดูกันอีกทีหนึ่งซัวเรสได้ยิงแล้วครับแต่ว่าแบรดฟีเดลต้องปัดไว้ก่อนโอ้โห รีบยิงไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับ ซัวเรส เตะมุมเจอราดมงโอ้โหมงทิ้งมาก่อนแต่ว่าจังหวะสองวัลเล่ ไม่ถึงเอาแล้วไปจุดพลุมา เป็นทางด้านของกองหลังครับแล้วจบเกมเลยเสมอกันไป 0-0 ครับ แหมในเกมเสมอกันอีกแล้วเหรอ 0-0 เนี่ย โอ้ไม่รู้แมตช์จริงนี่จะเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ว่า 0-0 นี่ถ้าในสกอร์จริงนี่ก็ถือว่าโอเคนะ ลิเวอร์พูลก็เก็บ1แต้มครับแล้วก็เรียกว่าเอาแชมป์เลยนะเสมอกันแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นฮะพูดเลย นี่ฮะดูจังหวะในเกมทั้งหมดครับผมนะ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูได้น้ำได้เนื้อกว่าในการยิงนะฮะจบสกอร์นะแต่ว่าทางสเปอร์นี่โอกาสเยอะกว่าครับ แต่ท้ายที่สุดนี่ก็ไม่มีความคมกันทั้งคู่ฮะเสมอกันไป 0-0 นี่ครับผมนะอ่ะดูกันอีกทีหนึ่งครับผมนะนี่ เป็นอันนี้น่าจะเป็น ลาฮิมสเตอร์ลิงฮะในช่วงครึ่งแรกนะได้ยิงติดเซฟแบรดฟรีเดลนะครับผมนะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับผมนะ เป็นซัวเรสฮะนี่โอ้โอกาสท้ายเกมเลยแต่ว่าลูกนี้นี่คือแบรดฟรีเดลออกมาดีครับผมนะแล้วก็ซัวเรสเองรีบยิงไปหน่อยนะทำให้ติดเซฟทางด้านของแบรดฟรีเดลนะครับออกหลังไป ก็จบกันไปฮะประมาณนี้ละกันสำหรับในส่วนของนะ Pro Evolution Soccer ฮะปี 2014 นะ ก่อการยิงครับลิเวอร์พูล7ครับสเปอร์3ตรงกรอบนี้3ครั้งครับสำหรับลิเวอร์พูลสเปอร์นี่0ครั้งเลยนะ มีเตะฟรีคิก1ครั้งครับของลิเวอร์พูลแล้วก็เตะมุม1ครั้งของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับมีการฟาวล์1ครั้งของสเปอร์แล้วก็ล้ำหน้า1ครั้งนะเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 45-55 ครับโอ้ผู้มาเยือนนี้ครองบอลได้เยอะกว่าครับแต่ไม่สามารถครองใจได้นะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ ก็รอดูกันครับในแมตช์จริงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ